สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ วันนี้ SET Index ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดพอดิบพอดีเลยนะครับ ก็บวกขึ้นมาได้เยอะทีเดียวนะครับ สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง จุดนะครับ หรือว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับ ก็เป็น วอลุ่มที่กลางๆแล้วกันนะครับ โดยทางด้านของดัชนีในวันนี้ก็ปรับตัวขึ้นได้อย่างโดดเด่นนะครับ แล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาควันนี้ด้วยนะครับ ที่ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับเพิ่มกันขึ้นมานะครับ ประเด็นหนุนนะครับ ถ้าจากต่างประเทศเนี่ยก็มาจากเรื่องของความคืบหน้านะของตัววัคซีนต้านไวรัสนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ อี ยู ก็มีการบรรลุข้อตกลงนะครับในการจัดตั้งกองทุนเยียวยาเศรษฐกิจนะครับ มูลค่ากว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านยูโร เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของประเทศในประเทศนะครับ ก็เป็นเรื่องของ ศบคนะครับ ก็มีการเตรียมนะที่จะผ่อนคลายล็อกดาวน์ในเฟสที่หกนะครับ เพื่อที่จะ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็จะมีการนำเสนอนะครับ เข้า ศบคชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้นะครับผม ส่วนทางด้านของสถานการณ์นะครับ การแพร่ระบาดใน บ้านเราในวันนี้นะครับ ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ ห้า รายด้วยกันนะครับ แต่ว่าก็เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศทั้งสิ้นเลยนะครับ ส่วนในประเทศนั้นนะครับ ก็ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมแล้วนั่นเองนะครับ แม้ก็ต้องบอกว่าเป็น ยังเป็นข้อมูลนะครับ ยังเป็นตัวเลขที่ยังใจชื้นกันได้นะครับ ที่ว่าบ้านเราเองก็ยังไม่มีการแพร่ระบาดกันนะครับ โดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็ได้มีการเปิดเผยนะครับ ว่าเตรียมที่จะ มีการทดลองใช้วัคซีนในคนนะครับ ในช่วงของเดือน ตุลาคมนี้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่บ้านเราเองเนี่ยก็มี เรื่องของพัฒนาการนะครับ ในส่วนของตัววัคซีนต้านไวรัสด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของการประชุมพรรคนะครับ พลังประชารัฐนะครับ หรือว่าพปชรนะครับ วันนี้เนี่ยก็มีมตินะครับ ที่จะเสนอผู้ที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการนะครับ อันนี้เนี่ยก็ เสนอในส่วนของกระทรวงพลังงานนะครับ กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็กระทรวงแรงงานนะ แล้วก็รวมไปถึงทางด้านของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ ผมก็ได้มีมตินะครับว่าตำแหน่งพวกนี้เนี่ยนะครับ ควรที่จะเป็นของ คนในพรรคนะครับ ของพรรคพลังประชารัฐนั่นเองนะฮะ ก็คิดว่าคงอาจจะไม่ได้แบ่งให้แบ่งให้กับทางด้านของคนนอกนะครับ ตามที่มีกระแสมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ ก็ต้องติดตามกันดูต่อไปนะครับ ว่าจะ เสนอให้กับทางด้านของนายกรัฐมนตรีนั้นพิจารณาลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ โดยในวันนี้นะครับกลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธินะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มพลังงานนะครับหลักๆก็ไหลเข้าใน หุ้นปตท.นะครับแล้วก็กลุ่มอาหารนะครับไหลเข้าในหุ้นมินนะครับ ส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธินะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มของใช้และเวชภัณฑ์นะครับก็คือทางด้านของ เอส ที จี ที นั่นเองครับ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของมิ้นนะครับวันนี้บวกขึ้นมาได้ ถึง แปดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็ทางด้านของผู้บริหารนะฮะก็มีการระบุนะครับว่า <coughs> ในเดือนกันยายนนี้นะครับทางด้านของ ธุรกิจโรงแรมเนี่ยก็จะกลับมาเปิดบริการได้นะครับกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับซึ่งก็ถือว่า เร็วกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับ ส่วนธุรกิจร้านอาหารนะครับก็ตอนนี้นะฮะก็เปิดได้ เปิดดำเนินการได้แล้วนะครับกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็เลย หนุนให้ทางด้านของภาพรวมธุรกิจนั้นก็น่าจะ <coughs> มีการฟื้นตัวได้ เร็วกว่าที่ประเมินกันเอาไว้นะครับราคาหุ้นก็เลยดีดตัวกันขึ้นไปแรงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เลยไปสร้าง sentiment เชิงบวกนะครับต่อหุ้นอื่นๆในกลุ่มโรงแรมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเอราวัณนะครับที่ ราคาหุ้นก็ขึ้นมา ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เซ็นเทลก็บวกขึ้นมาได้ ห้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ทางด้านของหุ้นน้ำมันนะครับหุ้นโรงกลั่นแล้วก็หุ้นปิโตรเคมีวันนี้ก็ปรับขึ้นแทบจะทั้งหมดเลยนะครับผมก็ นำโดยทางด้านของตัวปตท.นะครับวันนี้ราคาหุ้นขึ้นมา สี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปตท.สผ.บวกขึ้นมา สองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับไทยออยล์ครับขึ้นมา สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี ซี พี นะครับบวกขึ้นมา หกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทางด้านของตัว พี ที ที จี ซี นะครับบวกขึ้นมา ห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตามด้วย ไอ วี แอล บวกขึ้นมา สี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ได้แรงหนุนนะครับมาจากราคาน้ำมันนะที่ก็มีการปรับขึ้นมาขึ้นมาได้แรงในวันนี้นะครับ ส่วนทางด้านของ เอส พี ซี จี นะครับวันนี้ราคาหุ้นก็ขึ้นไปแรงถึง สิบสี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ มีการเตรียมนะครับที่จะร่วมลงทุนนะในธุรกิจใหม่นะครับแล้วก็จะมีการขยาย โซลาร์ฟาร์มนะครับในญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มเติมมาอีก หกสิบห้า เมกะวัตต์นะครับก็เลยทำให้สิ้นปีนี้นะครับทางด้านของ เอส พี ซี จี นะก็จะมีกำลังการผลิตไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าร้อย เมกะวัตต์ด้วยกันนะครับ <coughs> ส่วนทางด้านของ ดับเบิลยู เอช เอ นะฮะวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ หกจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ อมตะนะครับก็ขึ้นมาได้ ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับผมก็ เป็นเรื่องของความคาดหวังนะครับว่าทางด้านของการปรับครม.ตรงนี้นะครับก็อาจจะมีการช่วยสร้างความมั่นใจนะครับสร้างความเชื่อมั่นให้กับทางด้านของนักลงทุนต่างชาตินั้นกลับเข้ามาลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะโดยเฉพาะใน โครงการ อี อี ซี นะครับที่ยังน่าจะเดินหน้าต่อเนื่องกันไปนะครับ ส่วนหุ้นที่ปรับลงแรงแล้วมี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ จะเป็นหุ้นที่ ปรับลงนะครับเพราะว่าถูกขายทำกำไรกันออกมานะครับเพราะว่าช่วงวันก่อนหน้าเนี่ยปรับขึ้นไปได้แรงนะครับก็อย่างเช่นทางด้านของ ปูนกลางนะครับ เอส ซี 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 นะวันนี้ก็ลงมานะครับ สามจุด ศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเมื่อวานขึ้นไปแรงนะครับ อาร์ บี เอฟ ก็เช่นกันนะครับวันนี้ราคาลงมา สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี เอส แอล นะครับติดลบไป สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ บี แอล เอ นะครับติดลบไป สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านของหุ้น เอส ที จี ที นะครับวันนี้เนี่ยราคาหุ้นลงมา สามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นเดียวกับทางด้านของบริษัทแม่ก็คือ เอส ที เอ นะครับก็ติดลบไป สี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งทางด้านของราคาหุ้นสองหุ้นนี้นะครับก็มักจะมีการปรับลงนะครับถ้าหากว่ามี ข่าวความคืบหน้าของตัววัคซีนนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ จะมีความสัมพันธ์ที่แปรผกผันกันนะครับผมก็เลยทำให้ราคาหุ้นสองหุ้นนี้ ปรับลงค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาก็ปรับขึ้นทุกตลาดเลยนะครับเฉลี่ยก็บวกขึ้นมาได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นนะครับก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางด้านของ Gold Spot นะครับก็บวกขึ้นมาได้ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เหรียญกับอีกเก้าสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับขึ้นมา สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสี่ เหรียญกับอีกสามสิบเซนต์ต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทครับวันนี้ทรงๆตัวอยู่แถวๆ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันพบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ